มาคุยกันหลังเกมนะคะที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปในการไปเยือนที่เซลเฮิร์สพาร์คหนึ่งประตูต่อสองแม่ตอนแรกให้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเคียซ่ายิงนาทีที่แปดสิบเจ็ดก็กรี๊ดดีใจและปรากฏว่ามันมีนาทีบาปกว่านั่นก็คือลูกยิงจากเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดแล้วกรรมการก็เป่าหมดเวลากันซะแบบนั้น คุ้นๆไหมคะสำหรับเหตุการณ์นี้แต่เผอิญว่าวันนี้คนชนะดันไม่ใช่เราและถ้าเกิดเรามองดูรายละเอียดนั้นก็ต้องชมโอลิเวอร์กลาสเนอร์นี่คือตัวแสบของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงค่ะและเขาละเอียดเล่นกับในสิ่งที่ตนเองถนัดทำให้การต่อบอลกันเกือบเจ็ดร้อยครั้งหรือว่าการครองบอล เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของลิเวอร์พูลนั้นมันแทบไม่มีความหมายเลยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในเกมนี้นะคะหยิบมาฝากทุกคนกันและเช่นเคยค่ะขาดตกอะไรไปมาเพิ่มเติมเสริมกันได้เหมือนเดิม line up ก่อนเลยค่ะ line up เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ยุ้ยไม่สามารถเดา line up สิบเอ็ด ผู้เล่นของอาร์เนอร์ได้อีกแล้วนะคะเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์คู่เซนเตอร์ใช้ฟานไดกับโกนาเต้แบ็กซ้ายเป็นมิลลอสเคอร์เคชที่ได้ออกซ้ายก่อนแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาเป็นคอนอร์แบรดลีย์ค่ะกลางค่ะเป็นกราฟกับแมกกาและโดมินิกโซโบสไลไปยืนในตำแหน่งเบอร์สิบฟอเรนเวียสไปเล่นเป็นปีกซ้าย drop โคดี้กักโปขณะที่หน้าเป้าก็ต้องเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะคะเพราะว่าอูโกเอกิติเก้โดนโทษใบแดงไปโดนแบนในเกมนี้และฝั่งขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาคือยุ้ยอะไม่คิดว่าอาร์เนอร์จะส่งฟอเรนเวียสมายืนในตำแหน่งนี้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเจอกับคริสตัลพาเลซมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยซึ่งถ้าเกิดลิเวอร์พูลรู้พิสงของคริสตัลพาเลซเป็นอย่างดีแล้วอะค่ะยุ้ยว่าเกมนี้จริงๆอาร์เนอร์ควรจะใช้ชัวร์กับสิ่งที่มีถึงแม้ว่าจะมีกระแสแฟนๆที่บอกว่าอยากจะ drop โคดี้กักโปบ้างก็ตามทีนี้เกมเนี่ยเริ่มมาได้เพียงแค่เก้านาทีนะคะคริสตัลพาเลซนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จังหวะที่อิสมาอิลาซาแม้ดันหายเจ็บกลับมาเกมนี้พอดีนะคะหลุดยิงทางขวานี่แหละเป็นจุดอ่อนเพราะว่าไลแบรดลีย์กับโกนาเต้รับมือไม่ได้เกมนี้เนี่ยอันนี้ยูพูดนะโกนาเต้อะด้วยความที่งานเขามัน load มากๆกับเฟอร์จิลฟานไดอันนี้ก็ต้องเห็นใจส่วนคอนอร์แบรดลีย์เกมนี้ก็ต้องยอมรับว่าแบรดลีย์เองก็ฟอร์มไม่ดีเลยจากนั้นก็เป็นไปอย่างที่เห็นค่ะลิเวอร์พูลถือบอลมากกว่ายิงมากกว่าแต่เจาะไม่เข้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจคืออะไรคริสตัลพาเลซเนี่ยโอกาสน้อยมากๆครองบอลแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขากลับมีทีเด็ดที่ขาดได้มากกว่าแล้วนั่นทำให้อลิซงเบเกอร์ต้องมาออกแรงเซฟแค่ครึ่งแรกอย่างเดียวอลิซงเบเกอร์เซฟไปหน่อๆถึงสามเซฟด้วยกันและตลอดทั้งเกมเนี่ยอลิซงเบเกอร์เซฟไปกว่าห้าเซฟที่เป็นเซฟลูกยิงไว้ได้ลองคิดดูนะคะว่าถ้าพ่อหมีไม่สามารถเซฟลูกเหล่านี้ไว้ได้ยูพูดเลยยังไง สองศูนย์ สามศูนย์ ก็มีและอาจจะจบตั้งแต่ครึ่งแรกเลยก็ได้แล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะการที่ไม่มีอูโกเอกิติเก้นั้นนะคะมาคอยพักบอลให้เพื่อนหรือว่ามาเพิ่มมิติเรื่องของเกมเนี่ยถือว่าขาดหายไปเยอะมากๆหลายคนก็คงคิดถึงเหมือนกันอเล็กซานเดอร์อิซักเองก็ยังไม่ฟิตมากพอและยูว่าอาร์เนอร์เปลี่ยนตัวช้าจนเกินไป โมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็ดูเหมือนจะเงียบทั้งเกม แต่ก็ต้องยอมรับว่าพาเลสเนี่ยเขาได้โอกาสในการเล่นแท็กติกง่ายมากขึ้นเพราะว่าการจัดตัวของอาร์เนอร์พอเกมรุกทางฝั่งซ้ายไม่ทำงานด้วยกลายเป็นว่าเขาไม่ต้องไปโฟกัสกับฝั่งซ้ายเลยก็มาลุยกับฝั่งขวาดักซาลาห์ได้แบบเต็มที่และเราก็เห็นว่าฟลอเรนเวียสเองดูไม่ถนัดด้วยซ้ำในการที่ไปยืนในตำแหน่งปีกซ้ายและเป็นอีกครั้งที่ทำให้เห็นว่าตัวเลขในการครองเกมที่เหนือกว่ามันไม่ได้เป็นคำตอบเสมอไปค่ะมันไม่มีความเฉียบคมในการจบสกอร์เลยแต่พอแก้เกมมาก็เริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะคะเอาเคียซ่ามาเป็น super sub ยิงตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งดูเหมือนจะรอดแล้วแต่กลายเป็นว่าช่วงทดเจ็บนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดโอเคอาจจะมองเรื่องของเชอร์มี่ฟริมปงด้วยและนั่นทำให้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนั้นสามารถยิงปิดเกมไปได้ค่ะซึ่งสองประตูที่ลิเวอร์พูลเสียไปนะคะลิเวอร์พูลเสียจากลูก open play ในลูกแรกและลูก set piece ก็คือลูกทุ่มในช่วงทดเจ็บไปแต่แน่นอนจะบอกว่าผู้เล่นลิเวอร์พูลพลาดอย่างเดียวไม่ยุติธรรมค่ะเพราะว่า Crystal Palace เองก็ทำการบ้านมาดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นดีนแฮนเดอร์สันที่เซฟลูกสำคัญเอาไว้ได้หลายครั้งอิสมาอิลาซาเนี่ยเจอทีไรยี่ห้อนี้ไว้ใจได้เป็นตัวแสบของลิเวอร์พูลค่ะไร้พ่ายมาจากไหนเจออิสมาอิลาซาชอบยิงใส่จังเลยทั้งความเร็วในการปั่นป่วนแนวรับแล้วก็เป็นคนทำประตูให้คริสตัลพาเลซนำขึ้นเร็วและนั่นทำให้เกมมันแทบจะเปลี่ยนไปตลอดทั้งเกมและยังมีชองฟิลิปมาเตต้าค้ำดึงกองหลังแล้วก็เปิดช่องให้เพื่อนเล่นและดูเหมือนว่าจะทำหน้าที่นี้ได้ดีซะด้วยและคนนี้ที่น่าเสียดายสุดๆแล้วฟอร์มดีมากๆนั่นก็คือมาร์คเกอีหลายคนบอกว่าเสียดายเนาะที่ไม่ได้มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่ะโอ้โหเกมรับเหนียวแน่นจริงๆตัดบอลเกือบทุกครั้งแถมยังแอสซิสต์ให้กับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียอีกด้วยส่วนอดัมวอลตันยุ้ยพูดแล้วว่าคนนี้ยุ้ยอยากได้มานานการคุมเกมแดนกลางของเขาเนี่ยไล่บี้จนทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต่อเกมกันแบบไม่ไหลลื่นเอาซะเลยนี่คือแผนของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ค่ะตั้งรับลึกใช้ปีกเร็วสวนกลับและเล่นงานจากลูก set piece คุณคุณไหมคะโมเดลนี้เสียสองประตูเหมือนกันเลยนั่นคือแท็กติกเดียวกันกับที่เอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดใช้แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือเกมนั้นเรามีริโอเอ็นกูมัวมายิงประตูสุดสวยเอาชนะไปนาทีที่เก้าสิบบวกสิบแต่สำหรับเกมนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นคำเตือนเหมือนกันนะคะว่าพรีเมียร์ลีกไม่ใช่ที่ที่จะลองของได้เยอะเกินไปเท่าไหร่ค่ะบางเกมนั้นก็ต้องเลือกเอาความชัวร์และสิ่งที่ต้องแก้เร่งด่วนที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือการรับมือกับลูก set piece เพราะสองเกมใหญ่ล่าสุดเสียไปแล้วสี่ลูกทั้งสองประตูในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลและคริสตัลพาเลซซึ่งเรื่องนี้อาร์เนอร์ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เองเลยค่ะเขาก็พูดโดยรวมว่าครึ่งแรกนั้นมันเป็นเกมที่ยากพาเลซทำได้ดีจริงๆและสมควรนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เราโชคดีที่ตามหลังแค่ลูกเดียวครึ่งหลังกลับมาดีขึ้นยิงตีเสมอได้และสุดท้ายก็มาเสียจากลูก set piece อีกครั้ง ลีกนี้กำลังกลายเป็นเรื่องของลูกเซตพีซที่มากขึ้นเรื่อยๆ และเราต้องกลับไปแก้มันให้เป็นจุดแข็งเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์สัมภาษณ์ไว้ ปัญหานี้อาร์เนอร์เขาก็เห็นเหมือนกัน และไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพรีเมียร์ลีกนั้นจึงเป็นลีกที่สร้างมูลค่าและมีความเข้มข้นมากที่สุด เพราะถ้าเกิดคุณจะอยู่ในลีกนี้ คุณต้องห้ามมองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ และห้ามพลาดแม้กระทั่งลูกทุ่มธรรมดา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ที่คริสตัลพาเลซเขาเก็บได้ดีกว่า มันสามารถตัดสินผลลัพธ์ของเกมได้เลย และมันทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลเรานั้นถูกดึงกลับมาอยู่กับความเป็นจริงเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเราก็จวนเจียนจวนเจมมาแล้วหลายต่อหลายเกม แต่เราก็สามารถเก็บแต้มได้เกินความคาดหมาย ซึ่งก็เหมือนกับปีที่แล้วนะคะ ที่ในซีซั่นแรกในการคุมทีมลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ก็ไปแพ้ Nottingham Forest ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ฟุตบอลมันยังคงต้องเดินหน้าต่อนะคะ เพราะว่าเกมถัดไปลิเวอร์พูลต้องไปเยือนกาลาตาซารายที่อิสตันบูลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์บรรยากาศที่ร้อนแรง แฟนบอลเต็มสนามถึงแม้ว่ามีความทรงจำที่ดีอย่างมากมาย แต่มันก็คือบททดสอบที่ใหญ่พอๆกันค่ะว่าอาร์เนอร์และทีมจะตอบสนองต่อความพ่ายแพ้ในครั้งนี้อย่างไร เช่นเดียวกันค่ะ ทดสอบทีม ทดสอบนักเตะ และทดสอบใจของพวกเราไปด้วย ยุ้ยเชื่อว่าจริงๆอ่ะเราหลายคนอ่ะก็แอบเสียดายเหมือนกันค่ะว่าเกือบจะรอดแล้วเชียว แต่สุดท้ายก็ไม่รอด มันกลายเป็นอีกหนึ่งความจริงชั้นดี ที่ดึงสติพวกเราให้ตื่นและพร้อมเชียร์ทีมไปพร้อมๆกัน และนั่นทำให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะเสริมทัพมาอย่างมากมาย แต่เราก็ยังคงอยู่ในช่วงปรับ และบางทีนั้นการที่เราแพ้คริสตัลพาเลซอาจจะทำให้กลายเป็นตัวเร่งในการปรับทีมมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ทุกคนล่ะคะคิดยังไงบ้างกับเกมนี้อะส่งมาคุยกันได้ ระบายกันได้ แต่แน่นอนค่ะ เราว่ากันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์กันนะคะ